มาจ้าทุกคนวันนี้พามาทำแกงไก่ใส่วุ้นเส้นกันนะคะ ซดน้ำร้อนๆปลาร้านัวๆเลยค่ะ มีใบแมงลักต้นหอมข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็จะมีเป็นพริกแห้งพริกสดนะคะพริกแห้งนี้จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่ว่าใส่แล้วมันจะนัวมากเลยจ้ะแล้วก็ไก่บ้านนะคะทุกคนแล้วก็วุ้นเส้นค่ะ ต่อมาเราก็ตำพริกกับหอมแดงของเรานะคะตำไม่ต้องละเอียดมากนะคะใส่เครื่องทุกอย่างลงไปคั่วให้หอมนะคะ ต่อมาใส่ไก่ของเราลงไปเลยค่ะแล้วก็ผัดมันให้หอมนะคะผัดให้หอมแล้วค่อยเติมน้ำตามที่ชอบเลยค่ะ ปรุงรสด้วยรสดีค่ะ น้ำปลา น้ำปลาร้า ใส่สมุนไพรลงไปหน่อยนะคะจะได้นัวๆค่ะ ไก่เราสุกแล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยนะคะ ที่จริงปรุงไม่เยอะนะคะทุกคนปรุงแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ เราใส่สมุนไพรใส่เครื่องเยอะๆค่ะ ต่อมาก็ต้นหอมแล้วก็ใบแมงลักนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า กินตอนยังร้อนๆนะคะทุกคนกินกับข้าวสวยร้อนๆนี่อร่อยมากเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันวิดีโอหน้านะคะ